เงินดิจิทัล 10,000 บาทมาแล้วนะคะ ทางรัฐบาลเตรียมให้เปิดลงทะเบียนนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะดีเดย์ 1 สิงหาคมตั้งแต่ 8 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะสำหรับผู้ที่มีโทรศัพท์มือถือนะคะ และดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐมานะคะ สามารถลงทะเบียนได้เลยตั้งแต่ 8 โมงทั้งระบบ iOS และ Android นะคะ ส่วนท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟนไม่ต้องร้อนใจไปแต่อย่างใดนะคะ ท่านจะได้ลงทะเบียนในเฟสถัดไปค่ะ ส่วนท่านที่มีสมาร์ทโฟนแล้วอาจจะลงทะเบียนไม่เป็นเนี่ยไม่ต้องร้อนใจเช่นกันนะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลเขามีจุดที่ช่วยลงทะเบียนให้ท่านนะคะ ประมาณ 5,000 จุดทั่วประเทศนะคะ เรียกว่าอำนวยความสะดวกค่ะนะคะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งนโยบายที่ทางรัฐบาลได้มีการหาเสียงเอาไว้ และต้องการใช้เม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ในครั้งนี้เพื่อกระจายดิจิทัลเงิน 10,000 บาทให้กับประชาชนคาดว่าน่าจะอยู่ที่ราวๆประมาณ 45 ล้านถึง 50 ล้านคน ด้วยเม็ดเงินสูงถึง 450,000 ล้านบาท ที่กำลังจะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะ พรุ่งนี้ 1 สิงหาคม 2567 ค่ะ คนที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะคะ มีเงื่อนไขดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ท่านต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทย มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน และเขาเปิดให้ย้ายทะเบียนบ้านได้ด้วยนะคะ บางท่านคือบางทีอยู่ต่างจังหวัดอยากย้ายมากรุงเทพ ย้ายก่อนวันลงทะเบียน 1 วันได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงวันทะเบียนพรุ่งนี้วันเดียวนะคะ คือเขาให้ลงทะเบียนยาวไปเลยค่ะ เพียงแต่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกนะคะ อายุ 16 ปีบริบูรณ์ นับตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2567 นะคะ เป็นวันที่ปิดรับลงทะเบียนค่ะ รายได้ของปี 66 ปีที่แล้วที่ท่านไปยื่นภาษีจะต้องไม่เกิน 840,000 บาทนะคะ มีเงินรวมกันทุกธนาคารนะคะ ไม่เกิน 500,000 บาทต่อ 1 ท่านค่ะ รวมหมดเลยนะคะ เงินฝากกระแสรายวัน เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำต่างๆ นานาเนี่ยเขาตัดยอดไปตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคมแล้วนะคะ ท่านไปถอนตอนนี้ไม่ทันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่มีเงินในบัญชีเกิน 500,000 ก็อดได้นะคะ ต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกต้องขังหรือว่าต้องไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ในโครงการอื่นๆของรัฐค่ะ สามารถที่จะลงทะเบียนได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ซึ่งดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ ที่ระบบ iOS และก็ Android นะคะ ก็ดาวน์โหลดนะคะ search คำว่าทางรัฐแล้วดาวน์โหลดมาไว้ในโทรศัพท์มือถือของท่านเลยค่ะ วันนี้เห็นได้ข่าวแว่วๆมานะคะ ว่าคนกดเข้าไปจำนวนมากนะคะ แต่ทางรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยวันลงทะเบียนจริงๆเนี่ยเว็บจะไม่ล่มนะคะ เพราะว่าได้ทดลองระบบแล้วรองรับอยู่นะคะ เอาอยู่ค่ะ หลังจากที่ท่านเปิดแอปแล้วเนี่ยกดปุ่มสมัครสมาชิกกรอกข้อมูลส่วนตัวตามบัตรประชาชนให้ครบถ้วนนะคะ ถ่ายรูปบัตรประชาชนสแกนใบหน้า เพื่อยืนยันตัวตนนะคะ ตั้งค่าชื่อผู้ใช้รวมไปถึงรหัสผ่านด้วยนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้คิดว่าจะไม่ล่มนะคะ วันนี้เห็นได้ข่าวแว่วๆมาว่าคนทดลองไปลงทะเบียนกันก่อนนะคะ คือกดเข้าไปดาวน์โหลดแอปนะคะ ก็มีคนใช้ค่อนข้างมากนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูในวันพรุ่งนี้นะคะ ว่า บรรยากาศจะเป็นยังไง 8 โมงเช้าหลายท่านก็ตั้งนาฬิกาปลุกมาลงทะเบียนไม่ต้องรีบนะคะ เพราะว่าคนที่เข้าหลักเกณฑ์เนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการได้ทุกคนค่ะ เพราะว่าเขามีระยะเวลาในการเปิดให้ลงทะเบียนยาวไปจนถึงช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ส่วนท่านที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 16 กันยายนเป็นต้นไปค่ะ โดยจุดลงทะเบียนสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้แก่ที่ทำการไปรษณีย์ทุกสาขาธนาคารออมสิน ธนาคารธกส.นะคะ และศูนย์ดิจิทัลชุมชนนะคะ โดยเตรียมบัตรประชาชนไปค่ะ ซึ่งพรุ่งนี้เองสำหรับใครที่มีสมาร์ทโฟนอยู่นะคะ สำหรับการที่ท่านจะไปลงทะเบียนนะคะ ถ้าสมมติว่าท่านมีสมาร์ทโฟนแล้วลูกหลานไม่ได้อยู่บ้านด้วย <coughs> แต่สงสัยนะคะว่าจะลงทะเบียนยังไงนะคะ ก็สามารถเดินทางไปในจุดอำนวยความสะดวกที่ทางรัฐบาลเนี่ยให้ไปสอบถามข้อมูลโครงการได้ มีทั้งหมด 5,200 จุดทั่วประเทศนะคะ ก็เป็นธนาคารออมสิน ธนาคารธกส.นะคะ ที่ทำการไปรษณีย์แล้วก็ดิจิทัลชุมชนก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะนะคะ ก็ถ้าต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะคะ www.digitalwallet.go.th นะคะ หรือว่าเว็บไซต์กระเป๋าเงินดิจิทัลรัฐบาลไทยค่ะ สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่โทรสายด่วน 111114 ตัวนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ทางด้านของรัฐบาลบอกนะคะว่าคิดว่าโครงการเงินดิจิทัล 10,000 บาทนั้นจะสามารถเข้าถึงประชาชนได้ราวๆประมาณ 45 ล้านถึง 50 ล้านคนนะคะ และคิดว่าน่าจะใช้เม็ดเงินในวงเงินประมาณ 450,000 ล้านบาทเป็นต้นไปค่ะนะคะ ถ้ามีคนลงทะเบียนเกิน 45 ล้านคนก็ต้องบวกบวกไปอีกนะคะ แต่ว่าจะไม่น่าเกิน 50 ล้านคนแน่นอนนะคะ แล้วก็ คิดว่าน่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็กระตุ้น GDP รวมไปถึงกระตุ้นอุตสาหกรรมต่างๆ ได้มากพอสมควรค่ะ ลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมนะคะ พรุ่งนี้ 8 โมงเป็นต้นไปปิดลงทะเบียนนะคะในช่วง 15 กันยายนค่ะ ส่วนการใช้จ่ายนะคะ ก็จะสามารถใช้ได้จนถึงช่วงไตรมาส 4 ของปี 2567 ก็คือตุลา พฤศจิกา และธันวาคมค่ะ